สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน และลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้ป้าสุจะมารีวิวบอนสีชื่อวังทองนะคะ ป้าสุซื้อมาตั้งแต่เขาใบเดียว ก็เนี่ยค่ะ เลี้ยงง่าย ก้านดำ กระดูกดำ ดำ ดำออกแดงเข้มๆอย่างนั้นมากกว่านะคะ ไม่ใช่ดำซะทีเดียว เขาก็ใบตกยากเนาะ ใบไม่ค่อยจะเสียนะคะ เขาชอบแดดเยอะๆ ชอบน้ำชอบแดด เลี้ยงง่ายค่ะ เขาก็จะประกวดชนะมาหลายเวทีเนาะ วังทอง ตอนที่ป้าสุได้มาเนี่ย ได้มาในชื่อแดงสุริยานะคะ แล้วก็มีคนมาบอกว่าวังทอง ตกลงเขาเป็นอะไรแน่ก็ไม่รู้นะ วันนี้เขาก็เลยเป็นวันทอง เป็นวังทองของป้าสุไปก่อนแล้วกัน เผื่อมีใครมาบอกว่าไม่ใช่แล้ว ช่วยบอกป้าสุทีนะคะ เพราะว่าบอนสีบางทีก็แยกยากเนาะ เขาเลี้ยงต่างที่ต่างถิ่น อยู่ในตู้อบหรืออยู่ข้างนอกเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่วันเนี้ยเป็นขอเป็นวังทองของป้าสุแล้วกัน ถ้าใครทราบว่าเขาชื่ออย่างอื่นก็ช่วยบอกทีนะคะ แรกเลยเขาชื่อแดงสุริยา <laughs> ก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์กันอีกเนาะ กระดูกเขาจะเป็นสีแดงเข้มออกดำนะคะ ก้านก็เช่นกัน สีแดงเข้มๆเปลือกมังคุดนะคะ ออกดำๆม่วงๆ เป็นบอนสีที่เป็นใบไทย ปลายแหลม <coughs> บอนเป็นรูปใบโพธิ์นะคะ กระดูกร่างแหเส้นชัดเจนมาก ตัวต่อไปชื่อหนุมานจองถนนนะคะ เป็นบอนใบไทยใบใหญ่มากนะคะ กระดูกเส้น จะสีขาวชัดเจน มีจุดสีชมพูกระจายกระจายทั่วใบนะคะ จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแบบเนี้ย แต่มันจะไม่ใช่นะ เขาจะใบสั้นๆ เขาจะเรียกอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าหนุมานจองถนนเนี่ย จะต้องเป็นใบลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะ กระดูกตรงกลาง ว่าตั้งแต่หูมาเนี่ย ชัดเจนมากนะคะ เป็นสีขาวจนแก่แล้วก็ยังสีขาวชัดเจนเห็นไหมคะ หนุมานจองถนนเนาะ ป้าสุเลี้ยงอันนี้ก็มานานแล้วตั้งแต่โดนเชื้อราจนตัดถึงโคนแล้วเขาก็ออกมาใหม่ ก็จะเป็นบอนที่ชอบแดดมากๆ ถ้าได้แดดมากๆเนี่ยใบจะสีแดงจัดมากเลยค่ะ เข้ม เข้มที่สุดเลยนะคะ สวยๆด้วย ถ้าอันนี้ป้าสุเลี้ยงเขาในตู้อบนะคะ เพราะช่วงนี้ป้าสุเที่ยวบ่อยก็เลยเอาจับใส่ตู้อบ ก็เลยจะยาวเก้งก้างไปนิดนึง แต่ความสวยยังเหมือนเดิม ถ้าใครเลี้ยงตู้นอกตู้อบได้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบแดดมากๆเลย ใบเขาจะแดงสะพรั่งทั้งใบเลย ลองดูนะคะ เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ หนุมานจองถนน นี่ตัวตอนไปนี่ชื่อศิริพรนะคะ เคยจำได้ไหมคะว่าคลิปเก่าๆของป้าสุที่แนะนำว่าเวลาเลี้ยงบอนให้ ให้ให้ปล่อยโคนต้นน่ะ ให้มันสูงขึ้น อย่าเอาดินเอาอะไรไปทับ เพราะมันจะแตกหน่อ ต้นนี้แหละค่ะที่เกิดจาก โคนต้นที่ป้าสุ ไม่ได้เอาดินทับนะคะ เอ่อ ปล่อยให้โคนเขาสูงๆอะเนาะ เขาชื่อศิริพรคือเป็นต้น แผงจากชายชลนะคะ ชายชลเนี่ยเขาจะมีเขียวป้าย แดงใช่ไหมคะ แต่เนี่ยเขาแดงทั้งต้นแล้วก็มีจุดขาว ด้วยนะคะ เขาชื่อศิริพรเพราะแผงมาจากชายชล จากต้นที่ป้าสุไว้โคนนะคะ ให้เกิดหน่อ ต้นนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้คือสุดสวยของป้าสุเลยค่ะ คือชายชล ชายชลเนี่ยเขาที่จริงเขาเลี้ยงกลางแดดกลางแจ้งได้สมบุกสมบันได้ดีมากเลยนะคะ เขาจะงดงามมาก แต่ต้นเนี้ยป้าสุเอาไว้ใน เอาไว้ในตู้อบ เนื่องจากว่า ป้าสุไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เที่ยวบ่อย จึงเอาไว้ในตู้อบ ทำให้เขาแตกก้าน แตกหลอดได้เยอะ แล้วก็ ก้านเก่าๆก็จะไม่ทิ้งเห็นไหมคะ จะไม่ทิ้งใบง่ายๆ หลอดใหม่ก็จะเกิดมาแล้วก็สีสัน สวยสดใสนวลเช้งไปเลยค่ะ สวยใช่ไหมคะเนี่ย ถ้าอยู่ข้างนอกช่วงหน้าหนาวเนี่ยใบเขาก็จะตกบ่อยจะเหลือใบสักสามใบสักมั้งคะ แต่นี่เขาอยู่ในตู้อบเนี่ยใบเขาก็จะอยู่ครบอยู่เยอะ ถ้าอยู่ข้างนอกเมื่อไหร่ใบก็จะค่อยๆร่วงค่อยๆตกไป ด้วยฤดู ด้วยอากาศใช่ไหมคะ แต่นี่อยู่ในตู้อบก็ข้อดีอย่างหนึ่ง แต่เวลาออกมาข้างนอกแป๊บเดียวคอพับคออ่อนค่ะ ถ้าเขาอยู่ในตู้อบก็จะแข็งแรงแบบนี้ มาตั้งข้างนอกจะคอพับอ่อนกว่าเขาจะปรับตัวได้ประมาณสองวันเขาก็จะตั้งตัวแข็งได้เหมือนเดิม เดี๋ยววันหลังป้าสุจะเอามารีวิวระหว่างต้นที่เลี้ยงข้างนอกกับเลี้ยงในตู้นะคะ ถ้าเลี้ยงในตู้ใบเขาก็จะนวลสวยนวลเนียน เลี้ยงในเลี้ยงนอกตู้ก็จะมีตำหนิบ้าง แต่ก้านแข็ง ก็จะสวยกันคนละแบบคนละอย่างแข็งแรงคนละอย่างนะคะ นี่คือชายชลยังไม่เคยผ่าหัวค่ะ อันนี้ ใครสนใจขายค่ะขายติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะป้าสุมีชายชลเยอะมากค่ะ ที่ผ่าไว้ตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ ออกทุกต้นเลยนะคะ ป้าสุผ่าไม่ค่อยได้อาศัยเทคนิคอะไรกับใครหรอกค่ะ ผ่าแบบ ตามธรรมชาติ เอ่อ ยังไงนะคะ ความขี้เกียจด้วยผสมกัน นะคะ ใครก็อย่าเอาตัวอย่างแล้วกัน บางคนเขาก็ต้องรักษาความสะอาดอย่างนี้ป้าสุทำมั่วๆไปอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ